ท่าไหร่นะ
บ่ไกลครับบ่ไกล
แล้วก็เพราะฉะนั้นเราไม่ฟ้าวเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ฟ้าวครับถึงจะฟ้าวก็ไปฟ้าวไม่ได้ครับ ถึงจะฟ้าวมันก็ฟ้าวไม่ได้ครับ
<laughs> ป๊าดทรงผมแหม จ่งไว้เฮ็ดหยังขอหยอแค่แหนี่ <laughs>
คุณแม่ไปคุยกัน
อันเขากินข้าวอยู่ร้านนั้นบัดนี้แม่เลยว่าแม่ก็อยากอีเป่าอีเป่ามันเลยสั่งให้แม่ กะเพราไก่ กะเพราเครื่องในไก่ ถ้าใครอยากก็ไปกินร้านนี้เขาขายอยู่
ฝากไปเฮ็ดหยังมา
เอาไปกินข้าวมา
กินไข่แน่ย่อยค้างย่อยอย่างนั้นนี่ช่วง
โพดแท้เนาะ อันสาวอัน <coughs> สาวหอม
ก็เบิ่งสภาพ
สาวจันหอมมาโพดให้แต่อุ้ย
สวัสดีค่ะแม่
โพดให้เนาะไอ้เสียแอวลอยเพิ่นน่ะนะ โพดโพบักโมบักแตงจริงๆสาวสวยในแห่งสาวน้อย
จ้า
<coughs> สายเปย์
ไม่ตายปีแม่
สายเปย์ เอาอุ่นไปเอาอุ่นไปแกงเห็ดน่ะ เอาให้เขากินอุ่นกินแน่แกงเห็ดน่ะ กินหมดแล้วติ
ว่าแกงเห็ดแซ่บครับแซ่บแน่แท้
กินผู้เดียวบ่
แต่คือไม่ได้กิน
เอาคือว่าไปกินลูกบ่
คือว่าแกงเห็ดแซ่บครับแซ่บอีหว่านนะอีเมเอออีโน
คือว่าไปคือว่าไปตักเอาซั่นน่ะ
อีโนมาแซ่บครับแซ่บเนี่ยเขาก็ไม่ได้กิน
เจ้าของบ่ไปเอาเนาะ ไปแม่ไปเอาแม่ไปเอามากินแม่
เอามาชิมแน่
<coughs>
คือว่าแซ่บครับแซ่บแน่แต่แกงเห็ดแกง
แซ่บคักแซ่บแน่ตัว เหลือแต่ว่าเครื่องหม้อ
นั่นเหลียว ที่ไปเออกะ
ยามมื้อเช้ามาเห็นบ่น่ะเขาอุ่นกินอยู่นั่น
นั่นเหลียว ที่ได้อยู่เนาะ
แต่เว้นก็บ่บ่มีผู้ไปเอาเว้ย
ไป
คันยามมื้อมื้อใด
นะอยากกินน้ำยาขนมจีนอยู่
คันรู้จักว่าแม่เฮ็ดก็ไปขอติล่ะ
น้ำยาขนมจีนเขาอยากกินอยากกินเต้าเฮ็ดนั่นน่ะแม่
นั่นแล้วก็คือบ่ไปขอซั่นน่ะ คันแม่เฮ็ดแล้วก็แม่ขอจักถ้วยแหน่จ้าก็ว่าไปเอาตัวมื้อรุ่นไปเอาเด้อ
ข้อยก็บ่กล้าขอเนาะ
อืม
เจ้าบ่อยู่นั่นอยู่จักเทื่อ
<laughs> เจ้าบ่อยู่รถจักเที่ย
เออมันเลยบ่กล้าขอ
<laughs> เจ้าบ่รู้อยู่รถจักเที่ยว่าติ <laughs> ยามแม่เฮ็ดก็ไปขอก็ได้ดอก ปลาแดกบองก็มี
เอ๋แม่
เขาเจ้าเอาให้สองสามปุกมื้อวาน แซ่บๆเลยอร่อยอร่อย ไปเบิ่งไฟทางนั้นก่อน ไฟทางนี้เด้ เพื่อนสาวข่อยมิดซิลีเลย
เดี๋ยวก็ไปใช้ได้
เบิ่งพี่น้อง แม่นหยังนี่โหนรถอยู่นี่ มาคือแท้คือแท้คือแท้ ฮะ มาคือแท้คือแท้คือแท้ คือหยังวะเตี้ย ว่าแม่
วาง
<laughs>
ปวดฉี่ได้เดี๋ยวนี้
เมื่อน่ะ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 ได้ต้อยน้อยๆก็เอาเด้ <laughs> ได้ต้อยน้อยๆก็เอาโอ๊ยลูกชายอิหยังมาโพดโพบักโพบักแตงแท้งึดหลายมื้อนี้บ่ไกลปานใดแม่นบ่
บ่ไกลอยู่แต่ว่าตลาดบ้านนอกมันวายไวแหม
ตลาดบ้านนอก
เขาเก็บของไวแหม
อาหารเก่าเราเหลืออยู่บ่แม่นติ
บ่มีมีหยังมันบ่ได้เจ้าภาพหลายแหม
บ่มีจักแนวติ เอามันก็เป็นงานเจ้าภาพบ่แม่นติ
มันบ่แม่นเจ้าภาพหลายมื้อมันบ่มีแหล้ว แต่ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังบ่ได้
งะ งานเราไปมื้อนี้นะ
มื้อนี้แม่นอยู่บางทีเจ้าภาพก็บ่มีเดะ
สิบ่มีอยู่บ่ ฮะ
บาง
บ่มันมันก็สิบ่มีเจ้าภาพบ่แม่นเจ้าภาพติมื้อนี้
เจ้าภาพหลาแต่ว่าบางงานเขาก็บ่มี
เขาเจ้าก็สิเอาให้เราอยู่ตั่วเจ้าก็ประสานงานกับเขาว่ามื้อนี้มีบ่จั่งซี้
ถามแล้ว หาสัญญาไม่เจอ
อ้อ งึดหลายพะนะเพื่อนสาวข้อยเลขบ่ถูกบ่มาเลย
อันนี้โทรไปก็บ่ทันรับอยู่นี่
<coughs> อืมถูกอยู่แม่นบ่
ถูกหยัง
<coughs> ถูกบ่
ไผ
เจ้าน่ะ
ถูกหยังก็ซื้อตัวเดียวกันยังมาถูกจั่งใด
เนาะโอ๊ยไปหาไผก็โสแต่เรื่องเดียว
เซาเว้า
ผู้ใดก็เสียเส้นเนาะ
เซาฟัง
เอาเซาเว้าซะงวดหน้าจั่งว่ากันใหม่ <laughs>
งวดหน้าก็เซาแล้วเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยๆๆๆงึดหลายอันนี้เพิ่นไปหั้นเด็กน้อยเขาไปกินข้าวอยู่หั้นก็เลยซื้อกะเพราเครื่องในไก่ไปไว้ท่ากินเทิงรถ
อั่น ซื้อรถอีพุ่มพวงของเช้า อ่า แจ่วปลาแดกแหน่ ปลาทอด
อืม
ปิ้งเนื้อให้พ่อใหญ่
ปลาแดกบองมีอยู่เดะล่ะเขาเจ้าเอาให้
บ่แม่น หนูบ่กินปลาแดกบองหมู่นั้น
อืม
หนูกินอันที่เขาตำใส่พะ ใส่ข่าเผาแหม
อ๋อ
เผากระเทียม เผาข่าเผาตะไคร้แหม
<coughs> อืม
ตำ
อยู่นี่อยู่นี่สถานที่หม้องนี้โหลดบ่ได้เลยเมื่อคืนโหลดบ่ได้จักคลิป
โอ๊ย หนู อั่น ลงไว้นั่นตั้งแต่เขาเลิกพู้น คนเบิ่งบ่ทันพอสองร้อย
มีแต่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้คลิปอะน่ะแต่ว่าโหลดบ่ได้จักคลิปพี่น้องเอ้ยถ่ายไว้ห้าหกคลิปฮอดโหลดบ่ได้เลย
บ่ออกง่ายบ่นี่
มันต้องออกจักหน่อยพู้นล่ะมื้อคืนแกงเห็ดเหลืออยู่ประมาณครึ่งหม้อเขาเขาเลยมาอุ่นกิน
อ๋อ คือบ่ยายเด็กน้อย
บ่ยายแล้วบ่มีผู้มาเอาเนาะ
แกงหวายหนู เจ้าสุดท้ายเสียงไผบุมาถาม พ่อใหญ่บอกว่าเอาไปเบิดแล้ว
อืม เออ
โอ๊ย มันหยาบ มันกินบ่ได้
โอ๊ยข้อยบ่มัก
แข็ง
ข้อยบ่
ถ้ามันเปื่อยๆสิแซ่บอยู่เดะหนู
มันมันบ่มีแนวมันต้องเขาเก็บมาใหม่ใหม่แล้วเราปอกเอาแต่ยอดมัน
อืม
อันหนึ่งหนึ่งมันแพงสองมันแข็ง
อันนี้มันแข็ง โอ๊ย เฮ็ดยากมึง นำมือหนูอั่น
แล้วก็เฮ็ดยากกินยากมีหนามมีอันนู้นนี่นั่นข้อยบ่มักจักเที่ยแม่นให้ซื่อซื่อข้อยก็บ่เอาข้อยบ่มักกินมันขมพร้อมบ่มักถือว่าคนหลายอยู่เดะบ้านเมื่อคืนก็ได้เนาะ
เป็นปลายแล้วแหม อ๋อ งานฟรีเนาะ
อืมงานฟรีหลายทุกวันนั่นแหละติน้ำเขาเจ้าก็จั่งแม่นสะออนเนาะน้ำเขาเจ้าเนาะเป็นตามีปลาหลาย
อืม หนูโยนผักบุ้งไว้ แม่ค้าเมาเหล้าเอาให้หนู แล้วโยนให้ปลาถ้ามันมีปลามากินแล้วนี่
อืม แสดงว่าเขาเจ้า อั่น บ่ให้คนลง สถานที่หวงห้าม
น้ำบ่หมุนเวียนน้ำบ่สะอาด
อืม ทีมงานเราก็บ่ทันแล้วพี่น้อง อำนาจออกบ่ได้ง่ายมันคาสถานที่ออกบ่ได้ ไปเบิ่งเด็กน้อยทีมปลาคอกอยู่หั้นมา
ไม่ใช่
เขาไปสั่งข้าวกินอยู่นี่เดะ อยู่ร้านอาหารนั่น
อืม
ผู้ใดอยากก็ไปสั่งเอา เขาขายอยู่
อืมเขาเก็บของขึ้นรถแล้ว
อืม มันบ่มีปล่องออก จักหน่อยพู้นแหล้ว
รถกันให้ออกให้กับไปเถอะ
โอเค
เอิ้นเขามาเอาออกรถลำโพงเขาก็แล้วแล้วแม่บอกเขาถอยออกไป
เดี๋ยวนี้มันบ่มันบ่ไกลปานใดดอก บ่ฟ้าวปานใด
หนูนี่แล้วตลาดสิว่านี่จากหนู
ไปซื้อหยัง คันไปซื้อก็สิมีแต่
ก็มีแต่ไก่แล้วหมูก็บ่มีเงินซื้อแล้วถ้าสิกินหมู
หมูมันก็แพงว่าติ
เออ
โลเท่าใดเดี๋ยวนี้
ร้อยแปดสิบพู้น
อ๋อจากร้อยสามสิบ
บ่แม่น บ่แม่นร้อยแปดแล้วแม่นบ่แม่นสองยี่สิบ
จากร้อยสามสิบกลายเป็นร้อยแปดสิบ โอ้
อืม
เนื้อวัวก็บ่แม่นสามร้อยแล้วบ่
เนื้องัวก็สามร้อย
โอ้ย สะออนเนาะ คันแม่น
มาของพ่อได้ซื้อหัวหั่น
ฮะ
มันหัวมันบ่มีปัญหามันมีหลุมอยู่ข้างนี่หลุมเพียงแอวนี่
เออไปเบิ่ง
มันก็บ่ล้มรถโดนค่าหลุมอ่ะ
ไปเบิ่งเปยัง
ไปเบิ่งแล้วเราบ่เสียเนาะ
อืม ไปฮอดก็สิได้ไปตลาดตะลีว่าติ
แม่นไปหม้องนี้เขาเก็บของเบิดแล้วมันบ่แม่นตลาดในในจังหวัดในหยังเนาะมันเป็นตลาด
เราก็ไปซื้อหม้องอั่น
น้อย
อันนั้นเขาหั้นล่ะ ไปซื้อร้านเขาขายส่งนั่นน่ะ
พวกผักนั่นแหล้วบัดนี้
ผักเราก็ เขาก็ขึ้นร้านหมดแล้ว
เขาก็เก็บผ้าคลุมไว้มีแต่ตลาดหลวงของ
ขึ้นร้าน ซุมเขาเก็บขึ้นร้านน่ะซื้อตามนั้นล่ะ
กำแพงและผักกำเขาบัดนี้
อืม สิบบาทยี่สิบบาทคือเก่า เอา เอาพี่น้องสิไปสิออกเดินทางแล้วเดะบาดนี้ คุณนายแม่ตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินไปเก็บตก อ่า หม้องหั้นหม้องนี้ ความเคลื่อนไหว อ่า มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งว่า เวลานี้สาวน้อยสิไปไสมาไส แต่ว่าก็ลงบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ ออกจากนี่จั่งสิลงได้
แม่นบ่บุไปไกลหน้าแฮ่งแต่สิหนักหนา <laughs>
เออ มันคนหลายนะ มันลงบ่ได้มื้อคืนนี้ถ่ายไว้ ออกจากนี่ก็ค่อยค่อยสิลงให้ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ เอา ก่อนสิไปก็อวยพรให้พี่น้อง บ่ บ่ถืกเลขก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจน เอ่อ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศในประเทศหรือว่าพี่น้องฝั่งซ้ายเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติทุกสิ่งประการนี้จงเป็นของพี่น้องทุกท่าน อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อจ้า ไปแล้วเด้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า